Without ไม่มี ปราศจาก Without ไม่มี ปราศจาก Grabbing คว้า จับ Grabbing คว้า จับ Whole bunch ทั้งพวง เยอะ Whole bunch ทั้งพวง เยอะ Tradition ประเพณี ธรรมเนียม Tradition ประเพณี ธรรมเนียม Earning รายได้ ได้รับ Earning รายได้ ได้รับ Finding การค้นหา Finding การค้นหา Challenge ท้าทาย ท้าดวล Challenge ท้าทาย ท้าดวล Prologue อารัมภบท การเปิดฉาก Prologue อารัมภบท การเปิดฉาก Platform เวที ฐาน Platform เวที ฐาน Subway Station สถานีรถไฟใต้ดิน Subway Station สถานีรถไฟใต้ดิน Pin ตรึง Pin ตรึง Downstairs ชั้นล่าง Downstairs ชั้นล่าง Near ใกล้ Near ใกล้ Herb สมุนไพร Herb สมุนไพร Wall ผนัง กำแพง Wall ผนัง กำแพง Power breaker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  Lockpick กุญแจผี Lockpick กุญแจผี Access เข้าไป วิธีเข้าถึง Access เข้าไป วิธีเข้าถึง Increase เพิ่มขึ้น ทวีคูณ Increase เพิ่มขึ้น ทวีคูณ Below ด้านล่าง Below ด้านล่าง Underground ใต้ดิน Underground ใต้ดิน Stuck ติดอยู่ หยุดยั้ง Stuck ติดอยู่ หยุดยั้ง Staff เจ้าหน้าที่ Staff เจ้าหน้าที่ Without ไม่มี ปราศจาก Without ไม่มี ปราศจาก Grabbing คว้า จับ Grabbing คว้า จับ Whole bunch ทั้งพวง เยอะ Whole bunch ทั้งพวง เยอะ Tradition ประเพณี ธรรมเนียม Tradition ประเพณี ธรรมเนียม Earning รายได้ ได้รับ Earning รายได้ ได้รับ Finding การค้นหา Finding การค้นหา Challenge ท้าทาย ท้าดวล Challenge ท้าทาย ท้าดวล Prologue อารัมภบท การเปิดฉาก Prologue อารัมภบท การเปิดฉาก แพลตฟอร์ม เวที ฐาน แพลตฟอร์ม เวที ฐาน Subway Station สถานีรถไฟใต้ดิน Subway Station สถานีรถไฟใต้ดิน Pin ตรึง Pin ตรึง Downstairs ชั้นล่าง Downstairs ชั้นล่าง